โอเคนะครับผมตอนนี้NayEuroX ทู เนี่ยได้มี Discord ของตัวเองแล้วนะครับผม Discord ตอนนี้ก็คนอาจจะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับผมก็สามารถเข้าร่วมมาจอยกันได้นะครับผมมาพูดคุยสื่อสารแลกเปลี่ยนความคิดเห็นซื้อขาย ไอ ดี ได้ตามอัธยาศัยเลยนะครับผมอ่า อ่าตอนนี้นะครับผมก็มีสร้างห้องสร้างบอทอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับผมมีห้องพูดคุยข้อมูลข่าวสารซื้อขาย ไอ ดี ลงมีมลงไอแอคคิวอดนะครับผมมีลงคลิป YouTube นะครับผมแล้วก็มีห้องการพูดคุยด้วยนะครับผมอ่าอย่าลืมมาจอยกันเยอะนะครับผม ขั้นตอนในการเข้า Discord นะครับผมให้เรา เอ่อเข้ามาที่ช่องผมนะครับผมแล้วก็กดคลิปล่าสุดนะครับผม อ่าแล้วก็ทำการกดดู description นะครับผมก็เนี่ยประมาณนี้นะครับผมกดมาแล้วอ่าแล้วก็กดเพิ่มเติมนะครับผมอ่าก็จะมี เอ่อการรับเติมแพ็คนะครับผมมีเอ่อ ไอ ดี นะครับผม ไอ ดี ไลน์ของผมนะผมแล้วก็ช่องทางการติดต่อทั้งหมดนะครับผมอ่าเห็นไหมครับจะมีทั้ง Facebook Line ส่วนตัว Instagram แล้วก็ Discord นะผมให้เรากดไปที่ Discord นะครับผม โอเคนะครับผมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันเลยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NayEuroX ทู เช่นเคยนะครับผมอ่าตอนนี้นะครับเออทาง Ranger เนี่ยได้ทำการอัปเดตเกมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมตั้งแต่ สิบโมงถึงเกือบสองทุ่มเอ้ยเกือบ อืมประมาณเกือบสองทุ่มประมาณทุ่มครึ่งกว่านี่แหละครับเพราะว่าอ่าผมก็เพิ่งมาไล่อัดทีหลังนะครับผมเพราะว่าเออไม่ค่อยว่างนะช่วงนั้นนะก็ผมก็ไม่รู้ได้แหละว่าเซิร์ฟมันเปิดตอนนั้นนะครับผมคิดว่ามันจะเปิดประมาณสองทุ่มเป๊ะไงอ่าก็ อ่าวันนี้ผมจะมาสรุปนะครับผมสรุปแบบเอ่อละเอียดเลยแล้วกันนะก็สรุปกิจกรรมนะครับผม แปดจุดห้า ปีของ Ranger นะครับผมอ่าอันนี้ก็เป็นการโหวต Ranger ที่ต้องการให้อัพเป็น เก้า ดาวนะครับผมอ่า เพื่อนๆอยากจะโหวตตัวไหนกันบ้างก็สามารถคอมเมนต์กันได้นะครับผมส่วนตัวนะครับผมอยากให้ จี เอ็ม ทำการเอ่อให้ Shotgun นะครับผมผมโหวต Shotgun นะให้เป็น เก้า ดาวได้นะครับผมเพราะว่า Shotgun เนี่ยโอ้ความสามารถมันโกงเกิน โกงแบบมากๆโกงเกินตัวฟรีนะครับผมอ่าก็ถ้าเป็นเก้าดาวนี่น่าจะโกงทวีคูณไปนะครับผม อ่า อ่าอันนี้ก็เล็กๆน้อยๆนะกิจกรรมเอ่อโหวต Ranger เก้าดาวนะครับผมอ่าก็นี่ครับผมก็เป็นกิจกรรมครบ แปดจุดห้า ปีที่จะเน้นเอ่อ Ranger ที่แบบเอ่อแนวแนวอะไรแนวถ่ายถ่ายหนังภาพยนตร์นะครับผม อ่า อันนี้ก็มีเอ่อโอกาสสุ่ม special กาชานะครับผมก็เวลาเราเล่นดาวเคราะห์พวกนี้เราก็จะได้ตั๋วนะครับผมอ่าประมาณนี้นะฮะ อ่าอันนี้ก็เอ่อ Ranger Pass นะครับผม Ranger Pass เนี่ยก็ เป็นซีซั่นใหม่แล้วนะครับผมก็เป็นเอ่อกองถ่ายภาพยนตร์นะอ่าก็ใครที่อยากจะเติมนะครับผม Ruby และแพ็กเกจราคาถูกๆนะครับผมมาที่ NayEuro นะครับผม NayEuroShop นะครับผมก็รับเติมเกม Ranger ราคาถูกแน่นอนนะครับผมถูกกว่าในตัวเกมนะฮะก็สามารถทักแชท Facebook นะครับผมมาสามารถมาเติมกับผมได้เลยนะครับผมก็ราคาถูกกว่าในเกมอย่างมากนะฮะ อ่าก็อ่าอีกอย่างนะผมขอนอกเรื่องหน่อยก็คือผมเนี่ยทำการรับเติม Roblox นะครับผมก็คือ Roblox เนี่ยอ่าก็เป็นเกมที่ช่วงนี้คนก็นิยมเล่นกันมากนะครับผมถึงช่องผมอาจจะทำเป็นแนว Line Ranger ก็เถอะนะก็ ผู้เล่น Line Ranger คนไหนที่แบบเอ่อมีเล่น Roblox บ้างเงี้ยก็สามารถมาเติมได้นะครับผม อ่า อันนี้ก็คร่าวๆนะครับผมอ่าอันนี้ก็มีนี่นี่แล้วก็เกียร์นะครับผมมีเกียร์จะทายเดี๋ยวผมจะทำการเดี๋ยวค่อยไว้ไปรีวิวนะครับผม อ่า โอเคเดี๋ยวผมจะทำการตัดแบบหนึ่งนะมัน skip นานไปหน่อย นะครับผมอ่าอย่างแรกที่ผมจะเข้าไปสรุปนะครับผมนี่ก็คือ Ranger เดือนนี้นะครับผมอ่า signature นะฮะก็คือเป็นใครเป็นใครเนี่ยเริ่มต้นเดือนใหม่เนี่ยเขาจะดูตรงที่ตัวใหม่มันเข้ามาคือความสามารถมันเป็นอย่างไรนะครับผมก็ อ่าตัวใหม่ก็เข้ามาสามตัวนะครับผมแล้วก็ตัวเกมได้ทำการอัปเดตเพิ่มนะก็คือเพิ่ม Ranger ที่สามารถทำเก้าดาวเพิ่มได้อีกสามตัวนะครับผมอ่าผมจะเข้าไปดู Ranger ใหม่ที่เข้ามาในเกมกันก่อนนะครับผม อ่าโอเคก็เข้าเกมแรกๆอาจจะช้านิดนึงนะครับผมโอเคมีสามตัวนะครับผมอ่าก็ เอาจริงนะไม่ค่อยชอบดีไซน์เอ็ดเวิร์ดเท่าไหร่มันดูเฉยๆอย่างเงี้ยไม่รู้นะ อ่ามาเริ่มกันที่บอสนะครับผมบอสผู้กำกับนะครับผมเป็นไหวพริบธาตุแสงนะครับผม อ่า skill หนึ่งเป็นการยกเลิกนะครับผมรับบ้านลบนะครับผมแล้วก็ฟื้นฟูพลังชีวิตนะครับผมเพิ่มพลังโจมตีนะ skill นี้ก็ผมมองว่าโอเคใช้ได้นะครับผม อ่า skill สองเป็นการยกเลิกภาวะอมตะศัตรูนะครับผมห้าวิแล้วก็สร้างความเสียหาย สามพันสี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมอยู่ยั้งการยกเลิกผลลัพธ์ด้านลบห้าวินาทีนะครับผมอ่า skill นี้ความสามารถคุ้นๆเนี่ยเหมือนสองตัวที่เข้ามาก่อนที่แบบ damage แรงๆอ่ะก็คือเจสสิก้าแสงกับอ่าบราวน์นะครับผมเหมือนเอามาผสมกันก็ว่าได้นะครับผมอ่ายกเลิกอมตะห้าวิก็เอามาจากเจสสิก้าแสงนะครับผมอยู่ยั้งการยกเลิกผลลัพธ์ด้านลบก็เอามาจากบราวน์ขาล็อกนะครับผมอ่าผมเรียกว่าขาล็อกเลยกันนะติดไว้แล้วเหมือนอลิสขาล็อกเลยนะ อ่าก็ความสามารถจะมีการฟื้นฟูแร่ธาตุนะครับผมแล้วก็มีการตัดแร่นะฮะอ่าซึ่งนะครับผมความสามารถเก้าดาวก็จะมีฟื้นพลังต่อต้านการเปลี่ยนสภาพเพิ่มแร่นะครับผมสามร้อยหน่วยแล้วก็อ่าความสามารถใหม่นะครับผมขีปนาวุธเมื่อออกปฏิบัติการนะครับผมอ่าผมจะอ่านให้ฟังนะครับ
ผมเมื่อออกปฏิบัติการมีโอกาสสูงที่จะยิงขีปนาวุธจะไม่มีผลกระทบต่อเวลาชาร์จขีดของขีปนาวุธแม้ความสามารถนี้จะแสดงผล
เดี๋ยวนะผมอ่านแล้วงงว่ะความสามารถมันยังไงยังไงวะ คือยังไงอ่ะ อันนี้ผมไม่เข้าใจนะถ้าใครแบบอืมอธิบายแบบรวดเดียวจบเงี้ยอธิบายง่ายๆสั้นๆเงี้ยก็สามารถมาบอกผมได้นะอันนี้ผมก็ยังงงความสามารถใหม่นี้อยู่นะครับผมก็คือเหมือนต้านขีปนาวุธเหรอหรือไงอ่ะแบบกันกัน stun เซนไอขีปนาวุธเซลลี่เหรอหรือไงนะก็ประมาณนี้นะครับผมอ่าสำหรับบอสผู้กำกับนะฮะผมอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะดูเรื่อง อ่าระยะยืนนะผมสามร้อยสามสิบห้าจุดรู้สึกว่านะ เออมันมันมันใกล้นะครับผมมันใกล้กว่าบอสแสงเอ้ยไม่ใช่บอสแสงดิใกล้กว่าเจสสิก้าแสงกับเอ่อบาวขาล็อกนะครับผมอ่าก็ใกล้มาพอตัวเลยนะก็บาวล็อกกับเจสสิก้าแสงก็ประมาณสี่ร้อยกว่านะครับผมอ่า ตัวนี้ก็ยืนใกล้มาหน่อยอ่าก็ผมเนี่ยอยากให้มันแบบยืนให้ไกลกว่านี้นะครับผมอ่าก็แร่ธาตุเนี่ยอะไรผมอืม เดี๋ยวเขาให้ดูทีหลังแล้วกันนะอ่าอันนี้แร่ธาตุฉบับเอ่อร่างแปดดาวปกตินะครับผมโอเคเรามาดูกันที่ตัวที่สองนะครับผมเซลลี่สเลตคัตนะเซลลี่สั่งคัตนะครับผม อ่าก็มีสร้าง barrier ในพื้นที่ฟื้นฟูพลังชีวิตนะครับผมยกเลิกผลลัพธ์ด้านลบนะครับผมอ่า skill สองก็ อืมอ่า skill สองเป็นแนวป่วนนะครับผมยกเลิกอมตะศัตรูนะครับผมชะงักสามวิลดอัตราหลบรักษาศัตรู หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมเจ็ดวินะอ่า skill นี้ตัวนี้ก็เป็นเอ่อ skill ทางป่วนนะครับผมป่วน buff ได้นะครับผม อ่าก็อารมณ์เหมือนดุริยางค์ฉบับป่วนนะครับผมแต่อ่ามันเป็นสายว่องไว <laughs> นะก็ความสามารถก็มีเอ่อสู้ในในตาวิญญาณนะครับผมใน stage จุติแล้วก็มีตัดแร่นะครับผมความสามารถเพิ่มเติมก็มีพีชีพนะครับผมขีปนาวุธเมื่อออกปฏิบัติการแล้วก็ร่างร่างโคลนนะครับผม อ่าประมาณนี้นะครับผม อ่าเดี๋ยวระยะยืนนะครับผมก็สองร้อยสี่สิบจุดก็ถือว่าโอเคสำหรับสายว่องไวนะครับผมก็โอเคแล้วนะโอเคเรามาดูเอ็ดเวิร์ดนะครับผมหนังแอคชั่นนะครับผมพลังธาตุไม้นะครับผมก็ skill หนึ่งนะครับผมสร้างความเสียหาย สองพันแปดร้อย นะครับผมแล้วก็ให้กระเด็นถอยหลังด้วยนะครับผมลดอัตราหลบหลีกศัตรู สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมโอเค skill อุ้ย ไอ้เหี้ย skill สองนี่มันเด่นจัดนะครับผมเพิ่มพลังชีวิตนะครับผม สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ อัตราความเร็วการเคลื่อนที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่มอัตราหลบรักษาอีก หกสิบเปอร์เซ็นต์ อ่าถือว่า buff ดีมากนะครับผมก็ถ้ามัน buff หน้าป้อมมันจะ very good มากๆนะอ่า skill หนึ่งไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะโอเคก็มีในตาวิญญาณแล้วก็ฟื้นพลังนะครับผมตัวนี้อัพเป็นเก้าดาวไม่ได้นะครับผม อ่าอีกอย่างนะที่เอ่อ ผมจะได้อย่างเสียอย่างก็ได้นะก็คืออ่า ก็คือการเอ่อ ตู้กบนะครับผมได้ทำการเปลี่ยนราคาในการเปิดนะครับผมจากสามร้อย ruby เหลือสองร้อย ruby แล้วก็เพิ่มจำนวนครั้งเพิ่มมาอีกหนึ่งครั้งนะครับผมอ่าก็ทุกคนอาจจะดูคิดว่าดีใช่ไหมแต่ที่จริง อืมมันก็ดูได้อย่างเสียอย่างก็คือ ไอตัวของ กบที่มัน drop มาเนี่ยก็ตอนนี้ตัวเกมได้ทำการอัปเดตแล้วใช่ไหมครับก็คือการ เอ่ออะไรวะก็คือกบแยกสายนะครับผมอ่าก็คือ สุ่มได้เรียกสายนั้นก็คือเราสามารถสลับได้โดยการใช้ใช้นะผมใช้ยี่สิบ ruby ตัวเกมมันจะ หิวเงินเกินไปหรือเปล่านะครับผม อ่าก็นะ อ่าแล้วตู้นี้ก็จะมีการ drop นะครับผม อ๋อนี่ก็มีแปดดาวปกติ ultra เลโอนาร์ด hyper แล้วก็ เอ่อเก้าดาวนะผมเก้าดาวนี้ rate จะน้อยสุดเลยนะ อ่า ประมาณนี้นะครับผม โอเคอันนี้ก็เป็นเอ่อ ตู้นะผมตู้ แปดจุดห้า ปีนะก็เป็นมีโอกาส drop ตัวฟรีดีๆได้นะผมเอ้ยแต่ไม่มี shotgun หรอหรืออาจเกมมันอาจจะแบบเออเอาเอาใส่เข้าไปแล้วพวกจะ shotgun บัสเตดหรือมูลน้ำชาอย่างเงี้ยเออ เกมคงแบบแอบไปใส่นะครับผมแล้วก็เอาพวกนี้ขึ้นหน้าตู้แทนนะฮะ อ่า Gacha Point เนี่ยก็คือตัวเกมเนี่ยได้ทำการเพิ่ม rate นะครับผมในการรับกบเอ่อเลียวนาร์ดนะครับผมแปดดาว Ultra กับเอ่อซูเปอร์เลียวนาร์ดแบบแปดดาวธรรมดาได้มากขึ้นนะครับผมอ่า ก็ถือว่าดีเลยนะครับผม เอ่อ ทีมที่แบบสร้างใหม่ก็สามารถแบบเออพัฒนาทีมได้เร็วยิ่งขึ้นนะครับผมโอเคเรามาดูกันที่เกียร์จันทานะครับผมอ่าเราจะโฟกัสที่เกียร์ใหม่กันก่อนเลยนะครับผมว้าว โอ้โห ไม่ผิดหวังว่ะรอบนี้สุดยอดนะครับผมอ่าพลังโจมตีรวม สี่ร้อยสี่สิบสี่ อัตราโดนแน่นอนของทักษะอันนี้คือ signature ของเกมนี้เลยก็ว่าได้แล้วก็อัตราแม่นยำทักษะนะครับผมอันนี้ก็ เอามาทำไมวะนะก็เหมือน ทวีคูณให้มันตีโดนมากยิ่งขึ้นหรือเปล่านะครับผมอ่าก็ อ่า option ก็เป็นสายไหวพริบทุกอย่างนะครับผม อ่าไอเกียร์สองอันนี้ก็ถือว่าโอเคนะใช้ดีนะแต่ สองอันนี้ถ้าไปเทียบกับคริสต์มาสเนี่ยผมว่าคริสต์มาสอ่ะกินขาดนะครับผมแต่อันนี้มันจะมีระยะโจมตีด้วยไงก็คือสายว่องไวถูกใจสิ่งนี้นะครับผมว่องไวที่ยิงใกล้ๆนะ อ่าประมาณนี้นะครับผมเกียร์นะ โอเคเราไปดู Ranger นะครับผม Ranger ที่อัพเก้าดาวได้นะครับผมในเดือนนี้นะอ่าคลิปนี้ก็อาจจะมีเอ่อรายละเอียดเยอะมากๆหน่อยนะครับผมก็คือผมเล่าละเอียดเลยนะคลิปอาจจะยาวนิดหน่อยผมก็เอ่อไม่ได้ดูสคริปต์สคริปต์อะไรนะ อ่ามีอยู่สามตัวนะครับผมโอเคเราจะเอาตัวที่ใกล้ที่สุดนะครับผมก็คือ นี่นะครับผมแซลลี่กระต่ายนาฬิกาจักรกลนะครับผมอันนี้ก็เป็นร่างเก้าดาวของเอ่อตัวของแซลลี่นะครับผมอ่าก็มีความสามารถต่อต้านเปลี่ยนสภาพนะครับผมตัดเกิดนะครับผมแล้วก็ อืมความสามารถเก้าดาวก็มีฟื้นฟูเล่ท่าต่อต้านพายุฝนแล้วก็สร้างร่างโคลนแล้วก็ อืมอันนี้หวานเจี๊ยบอยู่นะอ่าก็คือตัดเวลานะครับผมตัดเวลาคือห้าวินะครับผม เห็น เห็นความสามารถนี้ในไอ option เก้าดาวนี่คือผมเห็นแบบ เออผมเห็นไอเพิ่มแร่หนึ่งพันนี่เป็นเทพเจ้าเลยนะครับผมอ่าประมาณนี้นะครับผม อ่าโอเคนะครับผม ตัวต่อไปก็อือก็คือบาวตำนานร็อกนะครับผมอ่าตัวนี้ก็เป็นตัวที่ใครหลายๆคนก็ชอบพอๆกับเจสสิก้าใส่ก็ว่าได้นะครับผม อ่าก็นี่เราจะให้ดูความสามารถเน้นๆนะครับผมสำหรับตัวเก้าดาวที่เอ่อตัวเกมได้เอามานะครับผมอ่าก็มีต่อต้านหลงเสน่ห์นะครับผมตัดเกิดไอ้ตัดแร่ตัดแร่นะครับผมแล้วก็มีอ่า option ก็เป็นเพิ่มฟื้นพลังนะครับผมต่อต้านพายุฝนแล้วก็สร้างร่างคนแล้วก็เพิ่มไม่ได้สามร้อยหน่วยนะครับผมอ่าตัวนี้ก็ถือว่าโอเคเลยนะครับผม ไอ ดี หนึ่งก็จะปั้นอย่างแน่นอนนะครับผมก็คือเก้าดาวนะอ่าตอนนี้ก็มี max แล้วนะครับผม อ่าโอเคเรามาอย่างต่อไปนะครับผมก็คือ อืมใครที่กำลังขาดแคลนของนกนะคุณก็น่าจะรู้สินะว่าเดือน แปดปีนะครับผมไปหรือ แปดจุดห้า ปีไอ้พวกที่แบบมาเป็นปีครึ่งปีอย่างเงี้ยนะครับผมก็จะมีดาวเคราะห์ของมันนะก็คือดาวเคราะห์ฉลองนะครับผมอ่าก็จะมีการ drop นะครับผม คน drop ขนนก drop เหรียญนะครับผมหวานเจี๊ยบนะฮะนี่นะครับผมก็สลับไปเรื่อยๆเหรียญขนนกเหรียญขนนกนะครับผมก็ใครที่กำลังขาดแคลนอย่างใดอย่างหนึ่งก็สามารถมาฟาร์มเรื่อยๆได้นะครับผม reset ทุกวันก็คือเล่นได้ด่านด่านละห้ารอบนะครับผมแล้วก็วันละครั้งนะครับผม อ่า โอเคนะครับผมอัปเดตครั้งนี้ก็ถือว่ายิ่งใหญ่พอสมควรนะครับผมก็ฉลองเลยครับผม แปดจุดห้า ปีนะฮะโอเคเรามาดูกันที่ เออ อา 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 อันนี้ยังไม่แก้บั๊กนะครับผม อ่าก็คือหอคอยเนี่ยจะเพิ่มจากด่าน เก้าสิบ นะครับผมไปถึงด่าน หนึ่งร้อย แล้วนะครับผม อ่าโอเค อ่าเรามาดูกันที่ห้องทดลองนะครับผมเหมือน จี เอ็ม จะทำการเอ่อปรับปรุง ยู ไอ สำหรับส่วนห้องทดลองอยู่นะครับผม เหมือนจะ drop ของมากขึ้นหรือเปล่าอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะฮะ โอเคเราไปดูกันนะครับผม อ่าก็ อืมเดี๋ยวมันเพิ่มหรือเปล่าเดี๋ยวนะแปลกๆว่ะ <laughs> เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ มันเหมือนมันดูเท่าเดิมเลยหรือมากขึ้น อ๋อ โอ้โหสล็อตอ๋อผมรู้แล้วสล็อตแปรรูปมันได้มากกว่าเดิมอุ้ย แร่อะไรแร่ลึกลับหรอ อืมสล็อตเปลี่ยนไอ้นั่นอ่ะเออสล็อต เอ่อสล็อตในการย่อยนะครับผมมากกว่าเดิมแล้วก็เหมือนจะมีแร่ลึกลับนะครับผมที่ตัวเกมทำการล็อกไว้เผื่ออาจจะมีการอัปเดตในอนาคตนะครับผม อ่าก็ประมาณนี้นะครับผมผมคิดว่าจะแบบคิดว่าจะแบบเออเพิ่มเพิ่มแร่นะครับผมในการย่อยมากยิ่งขึ้นนะฮะ อ่า ประมาณนี้นะครับผมสำหรับการอัปเดตนะครับผม แปดจุดห้า ปีนะครับผมก็เป็นยังไงกันบ้างนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
They'll be calling me royalty. They'll be calling me royalty.